เอาอีกไกลโพดแต่ว่าเบิ่งในมันสิซูมอีกเด้ ปีนมาทางไอ้เต้นิดนึง
ฮะ
เออ ความกล้องลง เออ โอ้
จ้ะ
พอแล้วพอแล้วบ่ต้องเอาขึ้นสูงกว่านั้น
โอ้เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็ใส่นี่เนาะ
สวัสดีค่ะ เอาบ่เห็นเขาเพราะว่าแล้ว
บ่เห็นแหละตั้งกล้องบ่เป็นเนาะ
บ่มานั่งพี่เลย
บ่ได้กะมุมเจ้าของ
มันยังอยู่ได้เปล่า
จำบ่เฮ็ดให้บ่แล้วดอกครูติ๋วน่ะ
เฮ้ยค่อยอย่างตาเว้ย
ฮะ
ไว้เลยไว้เลยค่อยอย่างตาเออ
นั่งดีๆเด้อท่านเอ้ย
ถ้วยได้ถ้วยถ้วยซบข้างล่าง
สุกบัก เอ้าคือบ่ไล่ช่องนั้นซะนะ ช่องอีสัง
สวัสดีค่ะ
คลิปลงแล้วมื้อหน้าลงอีกคลิปหนึ่ง
อันช่องที่ว่าตั้งใหม่นะ
กินแซ่บกินนัวบ่
อืม
แซ่บกินนัว
กินเลย
กันเลย
เฮ็ดบดเนาะ
บอกเลย
แซ่บมาก
อืม
อร่อยอร่อยครับ
ใส่ยะนางบ่คะ
แม่น
เครื่องแดงมาอยู่แต่นะแม่น เอ้ยเอากระเป๋าอันใหญ่นะ รู้ว่าอยู่รถมา ไปอยู่รถ เมื่อลืมของหลายเดือนแล้วมื้อนี้ ไม่หยัง
มาได้ค่ะกินข้าวนำกัน
สวัสดีค่ะ กินข้าวรอบดึก กินไปแล้วรอบกลางวัน
อือฮึ
ก็ต้องกดมันลง ผมทางเทิงอ่ะลงมันบ่ตรงหรอก
นี่ก็ข้าวแซ่บเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเบิกบ่แม่นเนาะ
เฮ็ดบดกับเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขาวขอนกับเฮ็ดอัน เฮ็ดอย่างบุ เฮ็ดที่เขาขายอ่ะ
อยู่ขายเป็นห่อบ่ อันนี้หมูหรือเนื้อคะ หมูเนาะ
หมูเมิดมันเลยมีเนื้อ
เห็ดกระดูกก็ได้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม กินต้มแซ่บ ต้มแซ่บต้มจืด
นี่คือว่าต้มแซ่บต้มจืด
มันจืดใช่ไหม
คือพริกลอยอยู่
จืดเผ็ด
มันจืดใช่ไหม
ตักไว้ อืมอร่อยมากนะครับ อืม
สวัสดีค่ะ อ้างกันยังเลยน้องเตี้ย
มากินด้วยกันนะครับทุกคน
สวัสดีพี่วิลาวันค่ะ
อืม
ได้
กี่โมงเนาะพี่วิลาวันเนี่ย
บ่หลับบ่นอน
กำลังใจให้น้องเตี้ยนะคะ
ผมแบบ อยู่บ้านเป็น เวลาช่วงแรงๆมั้ง
อ่ะแล้วอยู่เมืองนอกซะบ่
อืม
แม่นบ่
อยู่เมืองนอก
อ้าวแล้วสั่งของเขาสิส่งไปไสล่ะ
เอาสั่งเน็ตนะ
บ่แม่นว่าเขาสิส่งไปให้เราอยู่เมืองนอกพู้นน่ะ
บอกกับส่งให้ญาติพี่น้องนะ
อ๋อ มันจะว่าคือว่าอยู่เมืองนอกแบบว่า
อืม
คิดว่าอยู่ในไทยนี่บ่แม่นติ
กินรอบดึกนะกินข้าวดึกดื่นเที่ยงคืน
กินข้าวน่าอร่อยจังเลยมาแล้วจ้า
ตอนนี้ก็เวลา 5 ทุ่มแล้วนะครับ
สวัสดีคุณวีระรักษ์ด้วยจ้า
คือเขาคักแซ่บไว้เพิ่นน่ะ
ได้มั้ย
อืม
สัญญาณเน็ตไม่ดีใช่ไหมคะพี่วิลาวัน อันนี้มันได้อยู่นะคะ
อืม
บอกของพี่วิลาวันสัญญาณเน็ตเราบดีเรา
อืม
ทางเขามันกลางวันบ่แม่นบ่ ทางเขากลางคืน
วัน
เสียง
แค่แต่กระดูกเนาะ
เสียงหยังวะ
ไปนะ กินแต่กระดูก กินเลย
ลุย
ช่วงโควิดเบียร์ก็นอนอยู่นี่แล้ว นอนเพื่อนนะฮ้อนเนี่ย
กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนแม่นบ่
อืม
เพิ่นนี่ก็ไปสอนแม่นบ่
บ่บ่ครับ นอนกันเนี่ยนะ
ไปเทิมเนาะ
อืม กับเป็นทีวี ติวไม่ว่างเนาะ
บ่ติดแอร์เด้เนาะ
อืม
ยามให้เขาให้ติดยาก
เออห้องห้องเธอก็บ่ได้ติดแอร์เด้อ
ฮ้อนอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ติดแอร์แล้วแม่นบ่
เพิ่งมาติดแอร์ช่วงขายไกลเดือนแรกๆเนาะ
มันบ่ติดบ่ได้เพราะนอนบ่ได้
แล้วก็แอร์เครื่องขาวเบียร์แล้ว
มาเบียร์แล้วขโมยแอร์
มันบ่มีหน้าต่างเด้เนาะ
ฮ้อนอีหลีเอ้ยยามฮ้อนน่ะ
มันฮ้อนแล้ว
เปิดประตูออกไปยังฮ้อน
สู้ๆนะคะคุณเวลา
อือฮึ
คุณที่แวะมาทักทายจ้า
รอบดึกนะครับผม
คุณติ๋วก็ทานยาไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ มันตื่นมาเป็นช่วงแบบเจ็บคอนะแล้วก็ปวดหัว
เปิดแอร์นะว่า
ก็เลยกินยาแต่แบบ กินยาแต่เช้าๆพอละมันเรากิน
บางทีก็
แล้ว
น้ำอุ่นมันเลยดีขึ้น
เดี๋ยวจะมาหาน่ะป่วยแล้วอย่าให้ฉีดยาให้
บ่มันบ่แม่น มโนมโน
บางทีก็พักผ่อนบ่เต็มที่แฮง
นอนดึกป่ะ
อืม
ตื่นเช้าก็นอนดึกเด้บัดนี้
นั่นเด้อได้มาคุยแชทกับผู้บ่าว
เออ อยู่แต่ไหนผู้บ่าวก็ได้มาโทรมาดึกๆดื่นๆสิเลิกคบอยู่ดอก
คุย คุยลบข้อความผมเนี่ย
อืม
ว่าปะ
อืม
อันผู้โทรมาหาเจ้าเมื่อคืนนี้เนาะ
อืม
บ่ได้เมาเพิ่นว่าได้
หลับอ่ะ มันได้มิดเลย บริทักยังมามิดเลยเนี่ยมิดจัดเลย
เออ เราเมาแม่นบ่
เดี๋ยวหอไป ตอบข้อความมันหมดแล้วมันไลน์บ้าคนเดียวปล่อยมันไลน์เลย
บ่สมพรเนาะเราจัง
อืม
<laughs> เราจังไปอันนั่น
เพิ่นว่าบ่ได้แชตหาผู้สาวเก่าบ่
สวัสดีคนสงกรานต์ด้วยจ้าแซ่บๆอาหารมื้อค่ำจ้ามาเด้อ
สวัสดีครับ
สาวเก่า
สวัสดีคุณเบญจมาศด้วยจ้า แซ่บบ่ค่ะ
ในบ้านกัน
แซ่บจ้า กินด้วย FC ธาตุพนม
มาด้วยครับ คือบัวมาแบบซื้อไก่ซอยเนาะอยู่ท่าเนาะ
แม่ก็มาซื้ออยู่บ่จ๊ะ
อืม มาแวะทักทายกันได้นะครับเด้อ อันนี้อยู่ที่มุกดาหารนะครับ
อันเพิ่นเพิ่นยังมาอยู่ซื้อประจำกับลูกสาวเนาะ
มื้ออื่นจะขายเด้อ
มันมักไปบ่แฮงเลย
อร่อยไหมคะหิวเลย
อร่อยครับ
อร่อยค่ะ กินหลายๆเด้อข้าวยังหลายอยู่เด้อ
ตักให้หน่อย
มันมีเม็ดนะนั่น แม่บอกว่าเอ็นนาได้เข้าสามศอก
อ๋อบ่เป็นหมากบ่
มันหวานเด้เข้าทางเทิงอ่ะเข้าแบบงามๆดอดอนะ
อืม เหมือนไปซื้อ
แล้วเราไปบอกว่าให้กินข้าวเจ้าเอาเด้อเราไม่กินข้าวเหนียวแล้ว
เอาเบียร์ไปเด้อ เมื่อนี้เบียร์แหละ ซื้อป่นกุ้งมาเตี๋ยว เบียร์นึกว่าแจ่วกุ้งนะเบียร์นึกว่ากุ้งตัวน้อยนะตำแจ่วแต่แท้กุ้งไง
ตัวมันใหญ่
อืมกูนี่แหล้วเขาจะตำกูมื้อนี่
อืม
บ่แซ่บไหมวะ
มันก็ได้อยู่
มันก็คล้ายอยู่แต่มันบ่น้อยเนาะ
อืม
น่ากินบ่น่ะ
30 บาทวะเนาะ
เด้อเลย นี่แก้วเลยนะ อันเอ้ยจะอิ่มล่ะ ก็กินน้อยค่ะ
อืมกินโดนหน่อยไหมกินเร็วหา
<laughs> มีคนสั่งเพิ่มเท่าไหร่แล้วธุรกิจสานตะกร้า
อ๋อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาซื้อของครับ อืมใหม่กันเอ๋เลย
ไม่ใช่บอกค่าส่งแพงเพราะมันใหญ่
จังหวะ น้ำโมหูเลย
แต่มันเบาเด้มันบ่แม่นหนัก
เดี๋ยวมันเบานะ
เบาไปอย่าแล้วเขาก็คิดตามมันขนาดกล่อง
แม่นบ่
อืม
บ่ใส่กล่องเนี่ย
มันใส่บ่ได้ดอกมีแต่เขาซื้อถุงยางใหญ่ๆอะ
เห็นเขาส่งอ่ะปะคงไม่เฮาป่ะ แบบนั้นแหละ
บ่เห็น
ปะคงพี่เวลาวันละส่งมาทางอะไร
อ๋อโอ้เพิ่นเฮ็ดอัน
เขาใส่ถุงแบบนั้นแหละห่อมากนะ
มันนั้นมันเป็นภาพปีมั้ยล่ะ
อันนี้
อืมก็ลองมึงเอา
โอ้นี่คือเฮ็ดใหม่บ่นี่นะ น้อยลง เย็บหยังแหน่แล้วอันนี้นะ
เนี่ยเพียงมีเวลา มานะคะกินข้าวด้วยกัน <laughs> หมอลำซิ่งบ่
อืม อันน้ำเกลือมันเลย
พริกหวาน
อืม
พริกหวานพริกหยวก
แค่นั้นนะ
อร่อยแล้วเนาะผัดเปรี้ยวหวานผัดใส่พริกหยวก
อืม
แซ่บเนาะ แซ่บทุกอย่างเลย เฮ็ดกับข้าวเก่งอยู่เด้
อ่า
แล้วแต่อารมณ์ได้กับข้าวเด้อ
แม่นบ่
เออมื้อเมื่อยนี่แล้วเท่านั้น ที่แซ่บ
เฮ็ดกินเองคุมื้อเลยบ่หรือว่า
ให้กินเองแล้ว กินแต่มื้อแลงค่ะแล้ว มื้ออื่นๆกะ บ่ได้แล้วเนาะ มื้อเช้าก็ซื้อกิน มื้อเที่ยงก็กินอยู่โรงเรียน
แกงเห็ดเลือดเท่านี้มั้ง
มีแค่นั้นแหละกินมันหมด
จัดการให้
จัดการให้ เดี๋ยวเขาเลยนะ
อ่า
ข้าวเหลืออยู่ได้ ในหม้อก็เหลือได้ถึงมาอยู่
เมื่อเท่ากับเมื่อ แต่สายอะไรมาเลยนะ 10 โมงนะ เดินข้าม
มาเจ้าเราไปซื้อตะกร้าบ่
ไปเสื้อนะ
ซื้อได้ซานตากา นี่อยู่ตลาด
ดูกันเลย
ตลาดเทศบาล1เทศบาล2ว่ะ
ตลาด
ที่ว่า
อ๋อตลาด
ทางไปบขสนะ
ตลาดเทศบาลสอง
ไปตลาด ใกล้ๆอ่ะ
เทศบาล2บ่เอิ้นนะ
มันก็คือการตลาดอันสกปรกกันนะ
อืม
อ๋อ
เอ้าเรียนตรงพวกนี้เนาะ
เอาผมจากซื้อคอยพากันเอินแต่ตลาดสกปรก
มันบ่ได้อยู่ในตลาดมันอยู่ข้างนอกทางไปสวนสุขภาพ
อืม
ทางผ่านไปสวนสุขภาพ
อืมเดี๋ยวไปซื้ออะไรอยู่หั่นล่ะร้านเครื่องเสียงสี่แยกนะ
โอ้แถวๆนั่นแหละเฉียงๆกันแถวนั้นแหละแต่ว่าคนละแยกกันซื่อคนละฝั่งทางกันซื่อ
อืม อืม
แต่เสียงฝั่งนี้ได้อยู่ฝั่งนี้
สวัสดีค่ะ
โอ้แม่บ้านบ้านนี้เฮ็ดกับข้าวแซ่บเด้อค่ะ
อะไร
อร่อย หาน้ำกินก่อนหาน้ำมาเย็นกินก่อน
ตอนแม่เรียนเนี่ย
มีแต่เพิ่นเนี่ย
กินกินฝีมือเราเนี่ย
อืม
เบียร์บ่ค่อยได้เฮ็ดเลย ตอนนั้นนี่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นซ้ำแม่นนะ ผัดเพิดแกงเกินเบียร์เรียนจากเราเนี่ย
อืม มีคนมักเฮ็ดกับข้าวดีแล้วมันจั่งเฮ็ดแซ่บ
อืม
เอ้าห้องนี้ซะนี่นะนอนนี่บ่นอนข้างบน
ข้างบน
ใช้แต่ห้องนั้นที่ว่าห้องคาราโอเกะนะ
อืมเด้อ
<laughs> ห้องนี้บ่เก็บเสียงได้ดีแม่นบ่
บ่ ยินเบิดแหละทางนี้ มันกลายเป็นของที่เก็บของมาแล้ว
อันนี้เขาเข้ามาอยู่นี่คือของเขาหมดแม่นบ่ทีวีอิหยังนี่หรือว่าเขาซื้อเข้ามาหมด
ซื้อเนาะเขามาบ่มีหยังเลยอะ
โอ้
เบียร์มาในเรือนเบิดได้เนี่ย
อ๋อ
เอามาในห้องเบียร์นะแต่เก่าอยู่ในห้องเบียร์เบิดได้เนี่ย
อ๋อ
หมูถ่านน่ะแม่น
ยกมาพี่
แม่นขนมานี่เบิดเลยบ่มีหยังเลยอยู่ในบ้าน เบียร์กลับไปก็บ่มีหยังเลยอยู่แบบนั้นเลย ซื้อมาเพิ่ม
บ่นึกว่าเขามีให้บ่มีติ
อืม
มีแต่บ้านเปล่าๆโล่งๆ
ปักแล้วก็เฮ็ดไหม ติดทีวีติดจาน ทีวีเนี่ยความแพงเนี่ย
จักนิ้วนี่สาม
32เนาะบ่แม่นบ่แม่น
บอ32 นะ
40 บาท
49
อืม
49
แพงแพงเลยมันชัดเด้
หมื่นกว่าบ่แม่นบ่
หมื่นกว่าบาทตอนนั้นซื้อหมื่นกว่าบาท
มันชัด
เก้า
โอเคดิหมื่นกว่าบาทนะตอนนั้น กูเมื่อนี่9,000
ตอนนั้นได้เงินอันนั้นเด้
บ่อิ่ม
โบนัสเด้ เขามาร้องเพลง
อืม
ลงแล้วลงแล้วจับปากถ้วยแล้วเนาะแม่นบ่ยุงอยู่บ่
แมวแมว
แล้วเขาไว้กินมื้อน้ำแหละ
ยุง
บ่ได้ย้านคนจักดีเนาะ
ว่าอิ่มแล้ว
มันสิยานไปจากยุงนะ ทานเยอะๆนะจ๊ะคุณครู <laughs> อิ่มแล้วค่ะกินไปรอบนึงแล้วหิวบ่ไหว แอบกินไปรอบนึงแล้ว เพราะต้องกินยา เดี๋ยวมันสิเลยเวลาทานยา แซ่บได้แกงเฮ็ดน่ะแบบเขาหาแกงหลาย กินบ่หมดจักเทื่อ
แซ่บอยู่มันเข้มข้นดี ตลาดพรเพชรเนาะสะอาด มันเป็นของเอกชนเด้เนาะ พรเพชร
อืม
ไปถึงมื้อที่เพิ่นพากันลำกันลำว่าซั่นเด้ <laughs> แม่ค้านะเพิ่นพากันเต้นวัชรบนะ
อืม
ออกกำลังกายเนาะ
เป็นมื้อเลยเป็นมื้อของเขา
อืม
ทำตามกฎระเบียบเขาได้ตลาดเขา
อิ่ม
มันก็ต้องอยู่แบบนั้นแหละมันจะไปแต่อยากย่างเนาะ
ผู้ใดบ่ทำตามเขาให้ออกบ่ได้เด้อ โอ้
ทุกคนอิ่มแล้ว
อิ่มนะครับ
อืมไม่เป็นไร
อร่อยมาก
มันดึกแล้วมันมีคน
เงียบเนาะแถวนี้เนาะ
ๆสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ
เงียบแล้วมันดึกแล้วเนาะ
สวัสดี97คนนะครับโอ้เธอเป็นคนเบิ่งไลน์มาเด้อ
อิ่มแล้ว
ตัวใดส่องใด
ต้องจิ๋ว
บ่
อิ่มอิ่ม
นึกว่าส่องอันนั้นซะเนาะ
วันนี้พี่เตี้ยก็จะนอนตรงนี้แหละครับวันนี้
เห็นเนาะมันมีไวไฟอย่านำบ่ดัก
อืม
มื้ออื่นนี่บ่ได้ไปซื้อไก่แม่นบ่
แต่ตัวเก่า
บัดกลับมาส่งเพิ่นพี่บัดนี้ซื้อ
แม่มันจันทร์
วันอาทิตย์แม่นบ่
มันอิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้ว
เสร็จนะคะ
กินแล้ว
ทำไมอ่ะ อืมอืม
อิ่มเที่ยว
อืมโอ้ อืม
โอ้ พยาทาปะ
อืม
กินแอปเปิ้ลเลย
มันจะบอกกัน
แล้วครูติ๋วก็จะหายป่วยแล้วพี่เวลาวัน แต่แปลว่าฉีดยาให้ก็หายแล้วเนี่ย
มาหาอย่างที่ป่วย
สงสัยยังโดนฉีดยา
สิป่วยตื่นบ่
เติม
สวัสดีค่ะกินข้าวยัง <laughs> กำลังกินอยู่ครับเนี่ยอิ่มแล้ว
อันนี้กินไปเลยบ่ เออ
เลย
ไม่จะชิมนะกินมื้ออื่น มื้อเช้าเนาะ
เออมันกินได้อยู่เนาะ
มื้อเช้า
มีตู้เย็นใส่ตู้เย็นไว้
มากินพรุ่งนี้
เปิดประตูได้บ่ล่ะ ถือไปสองมือ
โอ้เย็นว่ะเปิดประตูมาข้างนอก
มันคนละโลกเด้อ
เนาะมาเปิดพัดลมพอดีเนาะ พัดลมมันเย็น อืม แอปเปิ้ล
เอาเข้าตู้เย็นไปเลยนะ ไม่ได้ใส่กล่องยังไงใส่ถ้วยเลยนะ
อืมดีแล้ว
เอาไปวางไว้ข้างหลังก็ได้เอ้ยเดี๋ยวค่อย
เว้ยสวยแล้ว
จังเก็บใส่ เพราะมันเราต้องแลบปิดก่อนมันกลิ่นออกตู้เย็นมันเหม็น
น้ำเบื่อเท่าตอนเช้าเนี่ย
เออก็ใส่อยู่แต่ว่ามันก็ต้องแลบ แลบนึกแลบนึกแลบ เอ้ยเอาข้าวอ่อนเทใส่หม้อหุงข้าวอ่อนเด้อไว้
แอปเปิลหวานกรอบมาเลยครับพี่วิรวัน จะไปให้ดูหน้าเบียร์ชัดครับ ตอนนี้หน้าเบียร์กลายเป็นอันนั้นแล้วนะครับกลายเป็นอะไรนะ กลายเป็น นาคีแล้วนะครับเริ่มลอกแล้ว เนี่ย เริ่มแดงแล้วนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้หน้าแบบ โซมมากครีมนะฮะครีม นี่ฮะให้ดูไว้ก่อนนะครับ ให้ดูไว้ก่อนนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับอันนี้ทาได้4วันนะวันนี้วันที่4นะครับนะครีม ดร.สาโรจน์นะครับตอนนี้กำลังดูแลตัวเองครับลอกหน้าก่อน ปรับสีผิวใหม่นะครับเพราะว่า ที่ผ่านมานี่ลุยงานหนักนะครับลุยงานหนักตากแดดปล่อยตัวเองมากครับ ทุ่มเทแบบว่า ยังไงทุ่มเทมาก แบบยอมโทรมยอมอะไรเลยนะฮะ เริ่มลอกแล้วนะครับ ถ้าคนไม่เคยทาเนี่ยก็จะแบบนานนะครับกว่าจะลอกนะครับนานมากหมดกระปุกนั่นแหละครับ แต่อันนี้เบียร์ทาเสร็จเบียร์เคยคนที่เคยทาแล้วนะทา3 วันก็เห็นผลแล้วนะครับผมนะฮะ
พักเด้อมาอยู่ใหม่ๆ ความสะอาดเด้เผื่อเอง
เริ่มลอกนะครับเบียร์ใช้ครีมดร.ซาโร่นะครับผม
สามจ้า
เดี๋ยวมาดูเบียร์รีวิวได้นะครับนะเบียร์ก็ถ่ายแล้วก็จะอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมทุกวันเลยนะครับนะ เบียร์ก็อยากให้ดูเบียร์ก่อนดูเบียร์ทาก่อนนะครับแล้วก็ ถ้าอยากได้ก็ค่อยบอกกันนะครับนะฮะเดี๋ยวเบียร์สั่งให้นะครับ ดูเบียร์ก่อน ดูไว้เลยว่าตอนนี้หน้าเบียร์มัน ขนาดนี้นะครับตอนนี้มันดำขนาดนี้นะครับ ดูไว้เลยนะครับเดี๋ยว พอเสร็จปุ๊บเราค่อยว่ากัน น่าจะประมาณ15 วัน 16 วันก็เห็นผลละ น่าจะเริ่มตึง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 ละทีนี้มันจะแห้งมากนะครับแห้งแล้วก็ มันจะลอกจะแดงจะลอกออกนะครับ ประมาณ ทาประมาณ2 เดือนพอดีปีใหม่พอดี ปีใหม่พอดีหล่อนะครับปีใหม่ พอดี เผื่อได้ถ่ายรูปพรีวิดอกพรีเวดดิ้งนะครับ <laughs> เดาไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเราถ่ายรูปไว้แล้วนะครับนี่พรีเวดดิ้ง นี่รูป นะครับ สิวหนุ่ม ตอนนี้สาวๆก็กำลังไปล้างจาน วันนี้น้องบุมว่าจะมาอยู่นะแต่ว่าไม่เห็นมาโทรมาบอกว่าเสียบ หมึกนะฮะยังไม่เสร็จนะครับน้องบุม
ดีละเข้าชุดทันพอดี
ว่าจะมานอนนี่น้องบุมว่าจะมานอนนี่ ตอนนี้ก็ เวลา5 ทุ่มแล้วเนาะ5 ทุ่ม เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวก็ ขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อนะครับก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเบสจะถ่ายคลิปอาบน้ำเสร็จก่อน จะถ่ายคลิปทาครีมอยู่นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง YouTube ครูติ๋วสาวนาด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ช่องเลยเด้อ
คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายสวัสดีครับ